สอง SUV Crossover ไฟฟ้าเปิดตัวใหม่ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ เห็นบอกว่าไม่เกิน แปดแสน มีรุ่นไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่รุ่นแรกนะ ซึ่งเป็นรุ่นที่กระแสตอบรับดีมาก ๆ เลยกับเจ้าตัว Deepal เอส ศูนย์ ห้า มีจุดเด่นนะก็คือฐานล้อเนี่ยยาวที่สุดใน segment นี้เลย สองพันแปดร้อยแปดสิบมิลลิเมตรโดยรุ่นนี้มีเทคโนโลยีขุมพลังให้เลือกถึง สอง แบบก็คือไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์และอีกแบบคือ อาร์ อี อี วี นะมีเครื่องยนต์ปั่นไฟ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ในประเทศไทยครั้งแรกเลย เรามาดูตัวเทคโนโลยีไฟฟ้ากันก่อน ตัวนี้นะเป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหลัง สองร้อยสามสิบแปด แรงม้า ศูนย์ถึงร้อย อยู่ที่ เจ็ดจุดสาม วินาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่ที่วิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ รองรับการชาร์จ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กิโลวัตต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ภายใน สิบห้า นาทีเท่านั้น ราคาเริ่มต้น เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ส่วนรุ่น อาร์ อี อี วี นะจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลัง สองร้อยสิบแปด แรงม้า ศูนย์ถึงร้อย เจ็ดจุดเก้า วินาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนวิ่งไฟฟ้าล้วนนะวิ่งได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร แต่ถ้าทำงานร่วมกับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่ปั่นไฟจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เป็น หนึ่งพัน กิโลเมตรบวกบวกเลย ด้วยราคาเริ่มต้น เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท มาที่ค่ายที่ สอง กันบ้างตัวนี้ เอ็ม จี เอส ไฟว์ SUV Crossover ไฟฟ้า ตัวนี้มีทั้งหมด สาม รุ่นย่อยด้วยกัน เริ่มกันที่รุ่น Standard Range มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ศูนย์ถึงร้อย แปด วินาทีเท่านั้นเอง แพลตฟอร์มเดียวกับเจ้าตัว เอ็ม จี โฟร์ เลยนะ ส่วนแบตเตอรี่วิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยสิบหก กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ ราคาเปิดตัว เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่วนตัวท็อปจะเป็นรุ่น Long Range มอเตอร์ไฟฟ้าตัวใหม่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า ศูนย์ถึงร้อย อยู่ที่ หกจุดหนึ่ง วินาที แบตเตอรี่วิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ รองรับ ดี ซี Fast Charge หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ภายในระยะเวลา ยี่สิบหก นาทีเท่านั้น ราคาเปิดตัวอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท อีกค่ายน้องใหม่ที่น่าสนใจนะกับเจ้าตัว Geely อี เอ็กซ์ ไฟว์ SUV Crossover ไฟฟ้า ตัวนี้จะมีทั้งหมด สอง รุ่นย่อยกัน มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหน้า สองร้อยสิบแปด แรงม้า ศูนย์ถึงร้อย อยู่ที่ หกจุดเก้า วินาที แบตเตอรี่วิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ รองรับเทคโนโลยีการชาร์จเร็วหรือ ดี ซี Fast Charge ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ภายในระยะเวลา ยี่สิบ นาทีเท่านั้น ส่วนราคาเปิดตัวอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ในงานนะมอเตอร์โชว์ครั้งนี้เขาบอกลดไปเลย หนึ่งแสน อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ส่วนตัวท็อปอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ลดไปเลย หกหมื่น เพื่อนๆคิดว่า SUV Crossover ไฟฟ้าตัวไหนราคาคุ้มน่าใช้กันบ้าง เม้นบอกกันหน่อย